สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษเราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุซึ่งถือว่าเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาววิญญาณธาตุเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธาเมื่อดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายราศีย่อมส่งผลในแง่มุมของการกระตุ้นหรือการปลุกเร้าสิ่งที่มันเงียบสิ่งที่มันซบเซาให้กลับมาคึกคักหรือมีจิตวิญญาณอีกครั้งหนึ่งค่ะอิทธิพลของดาวพระเกตุที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของแต่ละลัคนาราศีในครั้งนี้ได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีที่ตั้งรับอยู่ในราศีมิถุนอยู่แล้วแล้วก็โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธด้วยนะคะดังนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจอย่างมากค่ะเมื่อดาวแห่งความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความศรัทธาโคจรยกย้ายราศีจะส่งผลต่อคุณอย่างไรเชิญรับชมรับฟังกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระเกตุดาวเก้าได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาในช่วงระหว่างวันที่สิบเก้ากรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปจนถึงวันที่สิบสามกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ การมาของดาวพระเกตุในครั้งนี้นะคะได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีและก็ดาวพระพุธซึ่งทั้งดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระพุธได้โคจรสถิตตั้งรับอยู่ที่ราศีมิถุนก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ ดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในราศีมิถุนอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานนับว่าเป็นจังหวะที่การงานของชาวลัคนาราศีกันย์จะมีการเปลี่ยนแปลงมีความคึกคักคึกครื้นหรืออาจจะมีการเปลี่ยนในแง่มุมของรูปแบบการทำงานหรืออาจจะเป็นลักษณะที่มีเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเปลี่ยนแปลงไปต้องเจอกับลูกค้าคนละกลุ่มต้องเจอกับผู้คนใหม่ๆหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องรับผิดชอบมีหน้าที่ใหม่ๆเข้ามาก็ได้ค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามานะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ดาวทั้งสามดวงไม่ว่าจะเป็นดาวพระเกตุดาวพระพฤหัสบดีและก็ดาวพระพุธมากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับโอกาสใหม่ๆในแง่มุมของอาชีพหน้าที่การงานหรือธุรกิจค่ะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดการเจรจา การวางแผน การบริหาร หรืองานที่ต้องทำร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่จะมีผลดีค่ะ หากชาวลัคนาราศีกันท่านใดกำลังวางแผนเปลี่ยนงานกำลังปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน หรือกำลังมองหาอาชีพใหม่ๆกำลังอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆช่วงเวลานี้นับเป็นเวลาทองของคุณเลยก็ว่าได้ที่จะเริ่มต้น บางคนนะคะตกงานว่างงานอยู่ก็เหมาะมากในการยื่นใบสมัครเหมาะมากในการเซ็นสัญญาว่าจ้างงานเหมาะที่จะริเริ่มทำอะไรด้วยตัวของคุณเองค่ะ บางคนมีอาชีพอยู่แล้วอยากจะหาอะไรทำเสริมทำเพิ่มก็เป็นช่วงเวลาทองที่คุณจะได้มี ช่องทางรายได้ใหม่ๆหรือมีอาชีพที่สองมีอาชีพที่สามนะคะรวมไปถึงชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่อยากจะโยกย้ายตำแหน่งโยกย้ายแผนกโยกย้ายสาขาในระยะนี้ก็ถือว่าคุณจะทำเรื่องขอย้ายแผนกย้ายสาขาก็ค่อนข้างที่จะได้รับความเชื่อมั่นหรือว่าได้รับการอนุมัติที่ดีนั่นเองค่ะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งปัญญาเป็นดาวแห่งความมั่นคงโคจรมาร่วมกันกับดาวพระเกตุในเรือนกัมมะจะช่วยเสริมสร้างให้ตำแหน่งงานของคุณมีความมั่นคงธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่ก็จะมีความลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นอุปสรรคปัญหาใดๆที่ชาวลัคนาราศีกันเคยเผชิญหรือต้องรับมือก็จะมีทางออกมีทางแก้ได้ในที่สุดค่ะ และดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวของปากดาวแห่งการสื่อสารทุกรูปแบบก็โคจรมาร่วมอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานด้วยจะยิ่งส่งเสริมทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันมีความโดดเด่นการนำเสนอการ present การทำงานต่อหน้าคนหมู่มากหรือแม้แต่กระทั่งการเข้าสังคมย่อมเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ชาวลัคนาราศีกันคะในระยะนี้คุณจะเริ่มมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะบางคนวางแผนวางแผนไว้ว่างานงานนี้จะต้องสำเร็จลุล่วงภายในระยะเวลากี่สัปดาห์กี่เดือนมันก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปตามนั้นค่ะหรือไม่เช่นนั้นเวลาที่คุณหยิบจับทำงานอะไรคุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและทำให้คุณอยากลุกขึ้นมาทำงานในทุกๆวันมันไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเองเท่านั้นแต่มันเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือคนอื่นทำงานแล้วเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเองสำหรับชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานศิลปะงานจิตวิญญาณหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารคนก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นในชะตาด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันเหมาะมากนะคะที่จะดำเนินงานในลักษณะนี้มันเป็นการเสริมสร้างหรือปลูกจิตวิญญาณที่ดีให้กับตัวคุณโดยเฉพาะงานที่ต้องทำเพื่อส่วนรวมนะคะ และสำหรับชาวลัคนาราศีกันท่านใดก็ตามที่อยู่ในช่วงของความลังเลโลเลไม่มั่นใจในงานที่ตัวเองทำ ขอให้คุณคิดวิเคราะห์แล้วก็วางแผนให้ดีนะคะว่าคุณจะดำเนินต่อในสายงานเดิมที่คุณเคยทำมาหรือกำลังมองหาจุดเปลี่ยนทางการงานใหม่ๆชาวลัคนาราศีกันหากคุณมีความเชื่อมีความศรัทธาและมีความหวังสมัยก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้มันมีเกณฑ์ที่จะบรรลุได้ในที่สุดค่ะ ดูจากในรูปภาพที่อยู่ตรงหน้าคุณณปัจจุบันนี้เลยนะคะเป็นรูปของคนที่ยกมือสองข้างขึ้นสู่ฟ้า มันเป็นภาพที่บ่งบอกถึงพลังความเชื่อและความศรัทธาดังนั้นถ้าชาวลัคนาราศีกันย์มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำสิ่งใดอย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้วแล้วก็สมัยก็เชื่อว่าด้วยศักยภาพของคุณจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด ในระยะนี้ข่าวดีของชาวลัคนาราศีกันย์คือการได้รับความเมตตาได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะหรือคนที่มีขั้นมีตำแหน่งมีอำนาจจะช่วยส่งเสริมตัวคุณเป็นอย่างดีผู้ใหญ่บางคนอาจจะกลายเป็นพี่เลี้ยงทางจิตวิญญาณให้คำปรึกษาอย่างลึกซึ้งต่อชาวลัคนาราศีกันย์หรือเขาวางรูปแบบแนวทางในการดำเนินชีวิตจนคุณยึดมั่นถือมั่นเอามาเป็นแบบอย่างหรือไม่เช่นนั้นนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ในระดับที่สูงกว่าเดิมได้รับการเสนอชื่อหรือมีเกณฑ์ได้ร่วมงานใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจได้ร่วมงานกับองค์กรขนาดใหญ่ระดับประเทศหรือหน่วยงานขนาดใหญ่ระดับประเทศก็ว่าได้ค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงที่ดาวพระเกตุดาวพระพฤหัสและดาวพระพุธโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานในครั้งนี้นะคะแม้จะส่งผลดีต่อด้านแรงบันดาลใจในการทำงานแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะราบรื่นเสมอไปเพราะบางครั้งบางทีดาวพระเกตุเนี่ยก็จะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์คิดเยอะคิดมากจนเกินไปค่ะบางคนวางแผนมากวางแผนมานานจนกลายเป็นว่าไม่ได้ลงมือทำสักที แล้วคุณก็กลัวต่อการลงมือทำมากจนเกินไปนะคะ บางทีความคาดหวังที่มันมากจนเกินเหตุก็อาจจะทำให้คุณกลัวไปหมดซะทุกอย่างค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์จะต้องปรับต้องแก้ไขในจุดๆนี้ของตัวเองด้วย ไม่พอเท่านั้นนะคะชาวลัคนาราศีกันย์เป็นช่วงที่คุณอาจจะไว้เนื้อเชื่อใจคนผิดค่ะ มีคนมาบอกมากล่าวอะไรคุณก็มักจะเชื่อไปตามนั้นหรืออาจจะเป็นจังหวะที่มีคนเข้ามาหลอกลวงเข้ามาพูดจาดีสักหน่อยเข้ามาทำดีกับคุณสักหน่อยก็กลายเป็นว่าคุณหลงเชื่อคำพูดของเขาซะแล้ว นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะต้องระแวดระวังเอาไว้ให้มากรวมไปถึงโปรเจกต์งานไอเดียที่เกี่ยวข้องกับการทำงานถ้าปกปิดหรือว่าเก็บไว้เป็นความลับได้ก็ควรดีกว่านะคะเพราะการที่คุณเปิดเผยหรือบอกเล่าทุกเรื่องราวเกี่ยวกับด้านทำงานให้คนรอบข้างรอบตัวได้รับรู้ทุกอย่างทุกการเคลื่อนไหวมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่จะมีคนมาลอกหรือมาก๊อปปี้ผลงานของคุณได้หรืออาจจะเป็นจุดรั่วหรืออาจจะเป็นรอยรั่วที่จะทำให้คนมาเอารัดเอาเปรียบคุณได้ค่ะนี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะต้องระแวดระวังเอาไว้ให้มากนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ